ได้มารอพี่ติ๊กด้วยนะฮะ
อันนี้ก็เป็นรถสินค้า 725 นะครับ หัวตะเข้ไปทางย่านท่าม่วง ซึ่งเราจะเห็นนะครับว่าด้านหลังก็จะมี <coughs> ริ้วขบวนคอนเทนเนอร์นะครับ อีกชุดหนึ่ง นี่ก็เป็นของสระโกสินารายณ์นะครับ เดี๋ยวจะลองขับเป็น 726 นะครับ เดี๋ยว 725 เอาสินค้าไปส่งย่านท่าม่วงก่อน แล้วก็จะมารับสินค้าที่สระโกต่อครับ นี่มี CY สองที่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะวิ่งกันวันเว้นวันนะครับ ถ้าเป็นไปตามรูทีนปกตินะครับ วันนี้เอาไปส่งย่านท่าม่วงแล้วก็รับสระโกกลับ พรุ่งนี้ก็จะเอามาส่งสระโกแล้วก็ไปรับย่านท่าม่วงกลับครับ